เพิ่มเงินบำนาญชราภาพนะครับกรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตายให้กับทายาทนะครับจากเต็มแม็กนะครับ 75,000 บาทเนี่ยก็เพิ่มเป็น 450,000 บาทนะครับไปดูรายละเอียดประเด็นนี้กันว่ามีการเพิ่มเติมกี่ประเด็น ในกรณีบำนาญชราภาพ สำหรับผู้ประกันตนที่ถึงแก่ความตายนะครับ มี 3 ประเด็นที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับข้อมูลได้แก่ประเด็นที่ 1 ผู้รับบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายภายใน 60 เดือน นับแต่เดือนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพให้จ่ายเงินบำนาญชราภาพจากเดิมนะครับ10 เท่า ของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับความคุ้มครองนะครับครั้งสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตาย ปรับใหม่เนี่ยจะจ่ายเงินบำนาญจ่ายเงินเป็นบำเหน็จชราภาพนะครับเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับในเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายให้ครบ 60 เดือน ตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายๆเลย ในกรณีที่ผู้ประกันตนนะครับได้รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว 20 เดือนนะครับจำนวนเดือนละ 5,250 บาท แล้วดันถึงแก่ความตายนะครับทายาทจะได้รับเงินบำนาญชราภาพที่เหลืออีก 40 เดือนนะครับ20 บวก 40 เท่ากับ 60 นะครับเท่ากับที่เหลือยังเหลืออยู่คือ 40 เดือน ก็เท่ากับ 5,250 คูณ 40 เท่ากับ ทายาทจะได้รับนะครับ เงิน 210,000 บาทนะครับเป็นต้นอย่างนี้แหละนะ ประเด็นที่2นะครับ ผู้ที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพแล้วถูกงดจ่ายเนื่องจากกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนต่อมาถึงแก่ความตายหากบุคคลนั้นได้รับเงินบำนาญชราภาพไม่เกิน 60 เดือนก็ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจากเดิม 10 เท่า ของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนครั้งสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตน ปรับใหม่นะครับก็คือจ่ายบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนจนครบ 60 เดือน นะครับ จากเดิมแค่ 10 เท่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนะครับจำนวนเดือนที่เหลือแล้วนะครับ ถ้าเหลือเยอะนะครับก็ได้เยอะนะครับ เป็นสิทธิประโยชน์ที่ ช่วยให้ทายาทนะครับที่อยู่ ข้างหลังนะครับได้รับ เงินบำเหน็จนะครับชราภาพของผู้ประกันตน ประเด็นที่3นะครับผู้รับบำนาญชราภาพอยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้ใช้บังคับรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วยังไม่ครบ60เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจนครบ60เดือนหากในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วแต่จำนวนเดือนเหลือน้อยกว่า10เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็น10เท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตาย นะครับประเด็นนี้ เราไปดูตัวเงินสมทบกันบ้างนะครับว่าไอ้ 450,000 บาทมันได้จากอะไรนะครับ ผมคิดจากระยะเวลาสมทบนะครับสูงสุด35 ปีนะครับเงินสมทบสูงสุด 15,000 บาทนะครับจะได้เงินบำนาญจากประกันสังคม 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทถ้วนนะครับ นี่คือเงินบำนาญจากประกันสังคมนะ เพราะนั้นถ้าผู้ประกันตนนะครับ ได้รับเงินบำนาญ 7,500 บาทแล้วดันเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้รับบำนาญเลย ทายาทจะได้รับเงินชดเชยนะครับ60 เท่านะก็คือเอาไปคูณ60 7,500 บาทคูณ60เท่ากับ 450,000 บาท นี่คือเงิน ที่ทายาทผู้ประกันตนจะได้รับนะครับ โดยลำดับทายาทผู้ประกันตนได้แก่อันดับที่1ถ้าเกิดไม่ได้มีการระบุ เขียนนะครับเอาไว้ก็จะให้แก่มารดา ที่ชอบมารดานะครับ 2. บิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย 3. สามีหรือภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย 4. บุตรที่มีอายุต่ำกว่า18ปี 5. นะครับบุตรที่มีอายุตั้งแต่18ปีที่ยังศึกษาไม่สูงกว่าปริญญาตรี 6. บุตรที่มีอายุตั้งแต่18ปีและทุพพลภาพหรือจิตฟั่นเฟือน 7. นะครับบุตรของลูกจ้างที่เกิดภายใน310วันนับแต่วันที่ลูกจ้างถึงแก่ความตายหรือวันที่เกิดเหตุสูญหาย และสุดท้ายนะครับหากไม่มีบุคคลดังกล่าวข้างต้นมอบให้แก่ผู้ที่อยู่ในความอุปการะก่อนลูกจ้างตายหรือเสียชีวิตนะครับ ไม่ใช่แค่เงินบำนาญนะครับ60เดือนสุดท้าย เท่านั้นที่จะได้รับนะครับยังได้รับในส่วนของค่าทำศพ 50,000 บาทจ่ายแก่ผู้จัดการศพนะครับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจ่ายให้กับบุคคลผู้ประกันตนที่ทำหนังสือระบุไว้หรือผู้มีสิทธิถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ส่วนของเงินบำเหน็จชราภาพนะครับที่บอกไว้ จ่ายให้ทายาทผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลอื่นที่ผู้ประกันตนทำหนังสือไว้ให้ได้รับ ร่วมกับทายาทผู้มีสิทธิ์นะครับ เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ผู้ประกันตนม.33 และม.39 จะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 เดือน ภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนถึงแก่ความตายนะครับถึงจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ เพราะนั้นจะเห็นว่า แม้ผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับทายาทที่อยู่ด้านหลังนะครับก็ยังได้รับประโยชน์นะครับ ประโยชน์ทดแทน จากประกันสังคมนะครับไม่ต้องห่วงว่าส่งประกันสังคมแล้วมันจะหายไปไหนหรือส่งไปแล้ว นะครับไม่ได้อะไร ให้มองถึงระยะยาวนะครับ การส่งประกันสังคมนะครับเป็นการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขนะครับ มันจะช่วยคุณได้ในยามที่คุณลำบากนะครับ ถามว่าบางท่านเนี่ย เป็นโรคร้ายแรงที่ต้องใช้ค่ารักษาสูงถ้าไปเทียบกับโรงพยาบาลเอกชน แต่พอมาใช้สิทธิ์ในส่วนของประกันสังคม ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทนะครับมันก็ช่วยเซฟนะครับค่าใช้จ่าย ในกรณีที่ต้องรักษาพยาบาลได้ มันอาจจะไม่ได้สะดวกเหมือนกับการจ่ายในโรงพยาบาลเอกชนอาจจะไม่ได้ รวดเร็ว อาจจะต้องรอคิว รอคนเยอะนะครับเจอกับคนเยอะ ที่อยู่ในสิทธิประกันสังคมเหมือนกันแต่มันก็เป็นหนึ่งในการช่วยแบ่งเบานะครับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆและสิทธิประกันสังคมมีถึง7สิทธิ์ด้วยกัน ช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียว นะครับ โดยเฉพาะถ้าใครถูกเลิกจ้างนะครับหรือลาออกจากงานนะต้องการค้นหาตัวตน คุณก็ยังมีเงิน ชดเชยกรณีว่างงานในการให้ช่วยเหลืออยู่ นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับเว็บไซต์ www.sso.go.th